วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมเจมส์เต็มข้อ สวัสดีสิ้นเดือนทุกคนด้วยครับสำหรับวันนี้โปรแกรมลงทำการแข่งขันค่อนข้างที่จะน้อย แต่ว่าวันนี้ครับหยิบมาฝากแฟนๆหน้า YouTube สอง คู่เท่านั้น เน้นๆไป สอง คู่เลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เราไปเริ่มคู่แรกกันเลยครับ คู่แรกครับไปกันที่เดนมาร์กซูเปอร์ลีกทางด้านของโคเปนเฮเกนวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเรนเดอร์ head to head ในการพบกัน ห้า เกมหลังครับเป็นโคเปนเฮเกนชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และเป็นเรนเดอร์ชนะไปได้ หนึ่ง เกม ส่วน ห้า เกมหลังครับของทางฝั่งโคเปนเฮเกนพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง เกม ส่วน ห้า เกมหลังของทางฝั่งเรนเดอร์ครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง เช่นกันโคเปนเฮเกนครับอาจจะมีผลงานไม่ดีแต่ศักยภาพทีมโดยรวมครับเหนือกว่าค่อนข้างเยอะ และแรนเดอร์เองครับเล่นในอยู่ที่โซนต่ำกว่ามาตรฐานไม่เท่าไหร่อยู่แล้วแม้ว่าจะชนะมาในเกมล่าสุดแต่ว่าเกมนี้ครับโอ้โหเป็นบอลนัดเดียวรู้เรื่องและได้เล่นในบ้านโคเปนเฮเกนอีกยังไงครับก็ได้เปรียบทุกขุมกำลังจริงๆสำหรับโคเปนเฮเกนวันนี้ครับ หนึ่งเงื่อนไขที่เปิดมาเนี่ยหนึ่งช่วงตัวกว่าไม่มีปัญหาสำหรับโคเปนเฮเกนฉะนั้นคู่นี้ให้ไปที่โคเปนเฮเกนได้เลยครับ และคู่ไฮไลท์ของค่ำคืนนี้ครับซาอุดิคิงคัพที่ประเทศซาอุดิอาระเบียทางด้านของอัลฮิลาลครับจะพบกับทางฝั่งของอัลนาเซอร์ head to head ในการพบกัน ห้า เกมหลังครับเป็นอัลฮิลาลชนะ สาม เกมเสมอกันไป สอง เกม ส่วน ห้า เกมหลังของอัลฮิลาลชนะ สี่ เสมอไป หนึ่ง ส่วน ห้า เกมหลังครับของทางฝั่งอัลนาเซอร์ชนะ สาม เสมอไป สอง เกม แม้ว่าทั้งสองทีมจะเป็นทีมใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ครับแต่องค์ประกอบภาพรวมของทั้งคู่นั้นต้องบอกว่าอัลฮิลาลยังไงก็ดูแกร่งกว่าและก็วัดด้วยมาตรฐานฟอร์มโดยรวมในฤดูกาลนี้อย่างที่บอกครับอัลฮิลาลเพิ่งจบแชมป์ลีกแบบไร้พ่ายมาเองด้วย และทางฝั่งของอัลนาเซอร์ครับถึงจะมี cristianoronaldo ซูเปอร์สตาร์แห่งวงการฟุตบอลแต่ว่าบอกได้เลยว่าเกมนี้มีโดไม่มีผลแน่ๆเพราะทางฝั่งของอัลนาเซอร์เนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆครับยังไงก็เชื่อซะเหลือเกินครับว่าเกมนี้อัลฮิลาลจะปิดจ็อบได้ใน เก้าสิบ นาทีและชูถ้วยกลับบ้านไปฉะนั้นครับวันนี้ให้มองไปที่อัลฮิลาลได้เลยครับ สรุปสองคู่ชื่นชอบเน้นๆวันนี้ครับโคเปนเฮเกนแล้วก็อัลฮิลาลก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มครอบครัว วี พี เจมเต็มข้อทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ครับสิ้นเดือนแล้วเดือนหน้าขอให้ทุกคนส่งท้ายแบบจุกๆกันในค่ำคืนนี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ